สวัสดีครับเพื่อนๆชาวพ่อบ้าน DIY ทุกท่านนะครับ วันนี้ผม จะพาทุกท่านมาดูปัญหา ปลั๊กไฟหลวมนะครับ ปลั๊กไฟหลวม ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเราอย่าเพิ่งเสียบไฟนะครับ อย่าเพิ่งเสียบไฟปลั๊กตัวเมียตัวนี้นะครับ ปัญหาปลั๊กไฟหลวมเนี่ยมันมีหลายปัญหานะครับ แต่ปัญหาที่ผมเจอบ่อยๆก็คือ ไอ้ปลั๊กตัวผู้ตัวเนี้ยมันหัวมันเล็กนะครับ หัวมันเล็ก เมื่อเราเทียบดูนะ พอเรามาเทียบดูนะครับ ตัวทางขวามือเนี่ย ตัวนี้นะครับมันจะเล็กกว่าตัวซ้ายมือตัวนี้นะครับ มันจะเล็กลงเล็กกว่านิดนึงนะครับหัวมันดูนะครับ หัวเนี่ย มันเล็กกว่าหัวนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งพอมันเล็กเล็กลงเนี่ย เวลาเราเอาไปเสียบปลั๊ก เสียบ มันจะหลวมนะครับกระดุกกระดิก นะครับ เดี๋ยวผมขอลอง ผมขอ เสียบไฟนิดนึงก่อนนะ เสียบไฟแล้วเราลองลองลองเสียบดูนะครับ เราก็เปิด นี่นะครับ เวลาแฟนผมเนี่ยบ่นตลอดเลย ไอ้เนี่ยเนี่ยเห็นไหม แค่ขยับนิดนึง เวลาเด็กๆวิ่งมาชนจึ๊บอ้าวไฟดับแล้ว แฟนก็จะโมโหนะครับว่าอุ๊ยไฟช็อตเด็กหรือเปล่านะครับซึ่งจริงๆมันคือปลั๊กมันหลวมพอมันหลวมแล้วมันทำให้ไฟมัน ดูนะครับเนี่ยพอมันหลวมแล้ว ทำให้ไฟมันติดๆดับๆนะครับ ถ้าเราไม่แก้นานๆไปอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ โดยเฉพาะ ถ้ามัน ใส่ไปใส่มาอย่างเงี้ย มันจะเกิดไฟฟ้าสถิตตรงนี้นะครับ แล้วมันจะไหม้ได้โอกาสจะไหม้อย่างเนี้ย ดูนะครับนี่คือรอยไหม้นะครับ นี่คือรอยไหม้ของมัน ถ้ามันร้อนมากๆมันเกิดรอยไหม้ บริเวณนี้จะไหม้ถ้าเกิดว่าบ้านเป็นไม้เป็น มีสิ่งที่ติดไฟได้โอกาสที่จะลุกไหม้บ้านได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามาแก้ไอ้ตัวปลั๊กนี้กันจริงๆตัวแม่เนี่ยมันได้มาตรฐานอยู่แล้วนะครับโดยทั่วๆไปนะ สายไฟที่มีมอกเนี่ย มันก็ได้มาตรฐานของมันอยู่แล้วแต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ปลั๊กตัวผู้ตัวเนี้ย ตัวผู้ตัวเนี้ย มันเล็ก หัวหัวมันผลิตมาเล็กไปนิดนึงนะครับ เราสังเกตให้ดีๆนะครับว่าที่บ้านเนี่ย ถ้ามี เครื่องใช้ไฟฟ้าตัวไหนที่ปลั๊กมันเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็หัวมันเล็กๆอย่างเงี้ย เราต้องรีบแก้ไขนะครับ ต้องรีบแก้ ซึ่งถ้าเราเทียบเทียบระหว่างหัวใหญ่กับหัวเล็กนะ ถ้าหัวใหญ่เนี่ยเวลาเสียบปั๊บเนี่ยมันจะแน่นนะครับ มันไม่ ขยับเท่าไหร่ แต่หัวเล็กเนี่ย เวลาเราเสียบปั๊บเนี่ย มันจะกระดุกกระดิกได้อย่างนี้นะครับ แต่หัวใหญ่เนี่ยสังเกตไหมเนี่ยมันแน่นเลย นะครับ เพราะฉะนั้นปัญหามันอยู่ที่ตัวหัว หัวปลั๊กนี่นะครับ ปลั๊กตัวผู้ตัวนี้นะครับ คือปัญหา ดังนั้นวิธีแก้ของผมก็คือ ผมอ่ะไปซื้อปลั๊กแบบนี้มานะครับ ปลั๊กแบบนี้หรือแบบ แบบเป็นแบบหัวอย่างนี้ก็ได้ แต่ขอให้หัวใหญ่นี่ใหญ่หน่อยนะครับ แต่ปลั๊ก ปลั๊กแบนอย่างเงี้ยมันเสียบเสียบแน่นนะครับ มันจะเสียบแน่นเนี่ยเห็นไหม ปลั๊กแบนเนี่ยมันจะเสียบแน่นกว่าปลั๊กตัวนี้ เพราะว่าไอ้ตัวแบนตัวเนี้ยมันแน่น เอาละครับ เดี๋ยว ต่อไปผมจะ เปลี่ยนหัวปลั๊กนะครับ โดย ตัดตัวนี้มาต่อกับตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยผมปลั๊กตัวเนี้ย ผมไปร้าน ยี่สิบบาทนะครับ แล้วก็ไปซื้อมา ราคา สิบบาทเองนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาต่อเลยนะ เรามาดำเนินการตัดแล้วก็ต่อ ไม่ต้องเสียดายมันครับ เพราะว่าเราต่อเนี่ยมันปลอดภัยกว่าเยอะนะครับ ดีกว่าเรา ใช้แบบนี้แล้วก็เกิด ไฟไหม้อันตรายนะครับ ตัดเลยนะครับ เนี่ย ตัดเลย ตัดแล้วก็แบ่งครึ่งตรงนี้ จริงครับแล้วก็ นี่มีสองสายสีฟ้าสายสีฟ้าครับ แล้วก็เอาตัวนี้ แล้วก็ตัดนี้นะครับ อันนี้เราไม่มีเครื่องมือช่างไฟ ตัดสายไฟโดยเฉพาะนะครับ เราก็ใช้คัตเตอร์ง่ายๆนะครับ เห็นแล้วไหมครับ ระวังแหวน ระวังแหวนข้างนี้มัน หล่นหายนะครับ เก็บไว้ให้ดีๆนะ เสร็จแล้วก็ครับ เอาสายที่เราบอกเมื่อกี้นะนะครับตรงนี้ครับ อันนี้ เราจะต่อสายเข้าตรงไหน สายสีนะสีฟ้ากับสีน้ำตาลฝั่งไหนก็ได้นะครับ นะครับ แล้วก็ พาดเข้าไปอย่างนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็พาดมา เราต้องมาทางซ้ายมาทางขวานะครับ วนจากฝั่งซ้ายมาขวา เพราะว่าเดี๋ยวเราจะล็อกเนี่ยมันจะล็อก มันจะบิดอย่างนี้นะครับ ที่สำคัญคือเราระวังนะครับ อย่าให้สองตัวนี้มันแตะกันนะ เนี่ย เส้นนี้กับเส้นนี้นะ อย่า อย่าให้ลวดมันมาแตะกันนะครับ อันนี้คือข้อที่สำคัญที่สุดนะครับ
เก้า
โอเคแค่นี้ก็แน่นใช้ได้นะครับใช้ได้
ได้ เออ ได้ เออ ได้
นี่ได้แล้วนะครับ เราเราเราไม่ ไม่ต้องเป็นห่วงว่ามันจะหลวมเหมือนเมื่อกี้นะครับ เมื่อกี้เราขยับเนี่ยไฟดับเลยใช่ไหมครับ เนี่ยตอนนี้เราขยับ ขยับนะ มันไม่ไม่มีกระตุกกระติกเลย เห็นไหมครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เพราะฉะนั้นอันนี้คือวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ที่ ง่ายๆนะครับ ที่ทำได้ทุกคนสามารถ ทำได้นะครับ ก็ ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาที่ เพื่อนๆช่างพ่อบ้าน DIY ทุกท่านสามารถทำได้นะครับ เนี่ยมันไม่หลวมเหมือนเมื่อกี้แล้วนะครับ เมื่อกี้ถ้าเราขยับอย่างเงี้ยไฟดับ ไฟกระพริบไฟ ไฟมันช็อตทันทีนะครับ เนี่ย สังเกตนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆชาว เพื่อนช่างพ่อบ้านนะครับ ถ้าเป็นประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่างพ่อบ้านด้วยนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมมาตลอดนะครับ สวัสดีครับ